ดวงประจำสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์ โดยเจ้าชายดูดวง ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะเด่นในสัปดาห์นี้ หนึ่ง อารมณ์และการตัดสินใจ คุณอาจรู้สึกใจร้อน และตัดสินใจรวดเร็วมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่ออยากได้อะไร คุณอาจตัดสินใจซื้อทันที โดยไม่คำนึงถึงกฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดใดๆ ช่วงนี้คุณอยากมีอิสระ ไม่อยากทำตามกฎระเบียบ หรือสนใจสิ่งที่คนอื่นคิดมากนัก สอง การทำงาน งานที่ต้องสะสางยังคงมีอยู่มาก และงานบางส่วนยังเผชิญกับปัญหาที่มาจากทีมงานหรือเพื่อนร่วมงาน เช่น การทำงานไม่ตรงเป้าหมาย หรือข้อมูลที่ได้รับไม่ครบถ้วน คุณต้องเป็นผู้ที่รับหน้าที่รวบรวมข้อมูล หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้รู้สึกกดดันและเหนื่อยล้า สาม สุขภาพ ความเครียดสะสมอาจส่งผลต่อร่างกาย เช่น ไมเกรน ปวดข้อบ่าไหล่ และปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับที่ไม่เต็มที่ การพักผ่อนในช่วงนี้ไม่ค่อยมีคุณภาพ เช่น ดูทีวี หรือฟังเพลงไม่จบ ทำให้จิตใจไม่ค่อยสงบ สี่ การเข้าสังคม คุณมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม หรือการยุ่งเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ เพราะต้องการความเงียบและใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คำแนะนำสำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ หนึ่ง จัดการอารมณ์และความเครียด พยายามฝึกสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือที่ชอบ หรือออกกำลังกายเบาๆ หากรู้สึกใจร้อนหรือต้องตัดสินใจอะไร ควรหยุดพักคิดก่อนเพื่อลดความผิดพลาด สอง บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ จัดลำดับความสำคัญของงาน และโฟกัสที่งานสำคัญก่อน หากมีปัญหากับทีมงานหรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ควรสื่อสารอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา สาม ดูแลสุขภาพ หาเวลาออกกำลังกายหรือทำโยคะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดของร่างกาย พยายามปรับเวลานอนให้เหมาะสม และหลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอก่อนนอน สี่ ให้เวลากับตัวเอง ใช้เวลาส่วนตัวในการฟื้นฟูพลังจิตใจ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปในเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ การหลีกเลี่ยงสังคมหรือข่าวสารในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องผิด หากช่วยให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้น บทสรุป สัปดาห์นี้ ชาววันอาทิตย์อาจรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจจากปัญหาสะสม แต่ด้วยการจัดการอารมณ์และการวางแผนที่ดี คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ การดูแลสุขภาพ และการพักผ่อนที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณกลับมามีพลังอีกครั้ง